สวัสดีค่ะ หน่วยที่สี่เรื่องจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ นะคะ วันนี้จะเรียนหน้า หกสิบห้า และ หกสิบหก ในเล่มแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ค่ะ คำสั่งหน้า หกสิบห้า นะคะ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนต่อไปนี้ โจทย์กำหนดให้มานะคะ ว่า หนึ่ง อยู่ในหลักสิบ อ่า มีหนึ่งอยู่ในหลักสิบ หลักสิบคือตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าใช่ไหมคะ แล้วก็มีสองอยู่ในหลักหน่วย ถามว่าถ้าหนึ่งอยู่ในหลักสิบและสองอยู่ในหลักหน่วย จำนวนนี้คืออะไร อ่า จำนวนนะคะ ตอนนี้เรากำลังเรียนเรื่องจำนวน สิบเอ็ดถึงยี่สิบ หนึ่งอยู่ในหลักสิบ สองอยู่ในหลักหน่วย จำนวนที่เป็นเลขหนึ่งอยู่ในหลักสิบและเลขสองอยู่ในหลักหน่วย นั่นก็คือ สิบสอง นั่นเองค่ะ สิบสอง เขียนแทนด้วยจำนวนเลขหนึ่งกับเลขสองนะคะ เลขหนึ่งเราเรียกว่าเลขโดดที่อยู่ในหลักสิบ เลขสองเราเรียกว่าเลขโดดที่อยู่ในหลักหน่วย หนึ่งกับสองอ่านว่า สิบสอง ซึ่งเลขหนึ่งตัวนี้นะคะ คือหลักสิบมีค่าเท่ากับสิบนะคะ เลขสองตัวนี้คือหลักหน่วยมีค่าเท่ากับสอง ต่อไปค่ะ ข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองมีหนึ่งอยู่ในหลักสิบ และมีเก้าอยู่ในหลักหน่วย ฉันคือจำนวนอะไรคะ หนึ่งอยู่ในหลักสิบและเก้าอยู่ในหลักหน่วย จำนวนนี้ก็คือ สิบเก้า นะคะ สิบเก้า มีหนึ่งกับเก้า เลขหนึ่งตัวนี้เป็นเลขโดดที่อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับสิบ เลขเก้าตัวนี้มีอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับเก้า หนึ่งกับเก้าอ่านว่าสิบเก้า ข้อที่สามค่ะ ข้อที่สาม สองอยู่ในหลักสิบ ศูนย์อยู่ในหลักหน่วย จำนวนนี้คือ สองอยู่ในหลักสิบ คือเลขจำนวนหน้าใช่ไหมคะ ศูนย์อยู่ในหลักหน่วยคือจำนวนหลัง สองเป็นเลขโดดอยู่ในหลักสิบ และศูนย์ก็เป็นเลขโดดอยู่ในหลักสิบด้วยเหมือนกัน ดังนั้นจำนวนนี้ก็คือ ยี่สิบค่ะ ยี่สิบมีสองกับศูนย์ เลขสองอยู่ในหลักสิบนะคะ มีค่าเท่ากับยี่สิบ เลขศูนย์อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับศูนย์ เลขสองกับเลขศูนย์เป็นจำนวนสองหลักที่อยู่ในหลัก สิบและหลักหน่วย เลขสองเราเรียกว่าอยู่ในหลักสิบเลขศูนย์เราเรียกว่าอยู่ในหลักหน่วยยี่สิบเป็นจำนวนสองหลักค่ะ ไปดูหน้าต่อไปนะคะ หน้าหกสิบห้าด้านล่างค่ะ หน้าหกสิบห้าอยู่นะคะคำสั่ง คำสั่งบอกว่าเขียนหลัก และค่าของเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ อ่าคำว่าหลักนะคะดูในวงสีแดงนี้นะคะ คำว่าหลัก ก็คือคำว่าหลักก็คือจะเป็นหลักสิบหรือเป็นหลักหน่วยนั่นเองถ้าเป็นหลักสิบก็เขียนสออิบอสิบถ้าเป็นหลักหน่วยก็เขียนหอนออวยยอหน่วยหน่วยไม่เอกหน่วย ค่า ค่าก็คือเป็นตัวเลขนะคะของจำนวนที่ขีดเส้นใต้ ถ้าอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่าไหร่ถ้าอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาลงมือทำข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะข้อที่หนึ่ง เป็นเลขหนึ่งกับเลขห้าขีดเส้นใต้ที่เลขอะไรเอ่ยอ่าขีดเส้นใต้ที่เลขหนึ่งใช่ไหมคะขีดเส้นใต้ที่เลขหนึ่งดังนั้นหนึ่งอยู่ในหลักอะไรคะด้านหน้า สิบห้าขีดเส้นใต้เลขหนึ่ง เลขหนึ่งอยู่ในหลักใช่แล้วค่ะหลักสิบสออิบอสิบนะคะเลขหนึ่งอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่าไหร่คะเขียนเป็นตัวเลขนะคะเลขหนึ่งอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับสิบค่ะ สิบมีหนึ่งกับศูนย์ต่อไปค่ะข้อที่สองข้อที่สองเป็นเลขหนึ่งกับเลขแปดเลขหนึ่งกับเลขแปดอ่านว่าสิบแปดแต่ขีดเส้นใต้ที่เลขแปดนะคะขีดเส้นใต้ที่เลขแปดตัวนี้ถามว่าแปดอยู่ในหลักอะไรอ่าอยู่ด้านหลังใช่ไหมคะเลขแปดอยู่ด้านหลังเราเรียกว่าหลักหน่วยค่ะ หอนออัวยอหน่วยหน่วยไม่เอกหน่วยไม้เอกนะคะอยู่ตรงนอหนู หอนออัวยอหน่วยหน่วยไม่เอกหน่วย เลขแปดอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่คะเขียนเป็นตัวเลขค่ะ เลขแปดอยู่ในหลักหน่วยเนื่องจากเลขแปดอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับแปดนั่นเอง ข้อที่สามค่ะข้อที่สาม เป็นจำนวนเลขสองกับเลขศูนย์แต่โจทย์ขีดเส้นใต้มาให้ที่เลขสองค่ะ อ่าเลขสองด้านหน้าถามว่าเลขสองตัวเนี้ย ที่เป็นเลขโดดเนี่ยอยู่ในหลักอะไรเลขสองตัวนี้นะคะ อยู่ในหลักอะไรเลขสองตัวนี้อยู่ในหลักสิบนะคะไม่ได้มีค่าแค่สองจำไว้นะคะเลขสองตัวนี้อยู่ในหลักสิบมีค่าตั้งยี่สิบค่ะอยู่ในหลักอะไรนะคะอยู่ในหลักสิบอ่ะเด็กๆเขียนสออีบอสิบเลขสองตัวนี้อยู่ในหลักสิบ และมีค่าเท่าไหร่คะไม่ใช่มีค่าสองเลขสองตัวนี้อยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับยี่สิบค่ะยี่สิบมีสองกับศูนย์ ข้อที่สี่ค่ะข้อที่สี่โจทย์กำหนดมาให้เป็นเลขหนึ่งกับเลขสามและขีดเส้นใต้ที่เลขสามถามว่าสามอยู่ในหลักอะไรอ่าอยู่ในหลักอะไรคะอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะถ้าข้างหลังแบบนี้เราเรียกว่าอยู่ในหลักหน่วยค่ะ เลขสามอยู่ในหลักค่าประจำหลักของเขาก็คือหลักนั่นเองนะคะหลักหน่วย หอนออัวยอหน่วยหน่วยไม้เอกหน่วยไม้เอกอยู่ตรงนอหนูนะคะเลขสามอยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าสาม อ่าเสร็จแล้วนะคะหน้าหกสิบห้าต่อไปค่ะเป็นหน้าหกสิบหกค่ะ หน้าหกสิบหกนะคะ เป็นเรื่องการกระจายค่ะเด็กๆคะอ่ารูปกระจายการกระจายก็คือการกระจายตัวเลขสองหลักนะคะโดยการกระจายค่าประจำหลักของตัวเลขนั้นๆนั่นเองเช่นมาดูตัวอย่างนะคะสิบกับหนึ่ง สิบอยู่ในหลักสิบในหลักเลขสิบนี้นะคะอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับสิบเมื่อสิบบวกหนึ่งเขียนอยู่ในรูปของตัวเลขได้อย่างไร สิบบวกหนึ่งมีค่าเท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดเขียนอยู่ในรูปตัวเลขก็คือหนึ่งกับหนึ่งค่ะ ข้อที่สอง สิบบวกห้าเป็นการกระจายของตัวเลขก็คือสิบห้า อ่าง่ายไหมคะนี่คือการกระจายตัวเลขนะคะจำไว้นะคะลูกถ้าคุณครูบอกให้เด็กๆเขียนอยู่ในรูปกระจายรูปกระจายก็คือการกระจายค่าประจำหลักของแต่ละหลักนั่นเอง เช่นสิบ บวกเก้าเป็นการกระจายของจำนวนใดคะสิบเก้า หรือข้อสี่ค่ะสิบบวกสามเป็นการกระจายของจำนวนอะไรคะ สิบสาม ข้อที่ห้าค่ะสิบบวกสองเขียนอยู่ในรูปกระจายของจำนวนอะไรคะสิบสองข้อที่หกค่ะยี่สิบบวกศูนย์เป็นการกระจายของจำนวนเท่าไหร่คะยี่สิบอ่าข้อที่หกนี้ดีมากเลยนะคะเป็นตัวอย่างเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างข้อ ข้อที่หกให้เด็กๆดูนะคะว่าการกระจาย ยี่สิบนี้นะคะสามารถ กระจายค่าประจำหลักของเลขยี่สิบ สองอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับยี่สิบ ศูนย์อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับศูนย์ดังนั้นการกระจายของเลขยี่สิบเขียนได้คือยี่สิบบวกศูนย์นะคะแต่ถ้าใครกระจายยี่สิบมาบอกว่าเท่ากับ สิบ บวกสิบอ่าถ้าสิบบวกสิบแบบนี้เป็นยังไงคะไม่ถูกต้องนะคะการกระจายเลข ของยี่สิบก็คือสิบบวกกับ สิบแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะผิดนะคะดังนั้นเราจะกระจายยี่สิบได้อย่างไรคะ คือยี่สิบบวกศูนย์นั่นเองนะคะไม่ใช่สิบบวกสิบนะคะโอเคค่ะ ด้านล่างค่ะ ข้อที่สองนะคะด้านล่าง อ่าสลับกันกับข้อเมื่อกี้นะคะข้อเมื่อสักครู่นี้ให้รูปกระจายมาให้เด็กๆเขียนอยู่ในรูปของจำนวนหรือตัวเลขแต่ข้อที่สองทั้งหมดหกข้อนี้เขาให้จำนวนที่เป็นตัวเลขสองหลักมาให้เด็กๆเขียนอยู่ในรูปกระจายค่ะ คำสั่งเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจายเขียนยังไงคะเขียนกระจายค่าประจำหลักของแต่ละหลักนั่นเองเลขหนึ่งอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับสิบเลขสี่อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับสี่ดังนั้นเมื่อเขียนอยู่ในรูปกระจายได้ดังนี้ค่ะ สิบสี่เขียนอยู่ในรูปกระจายได้คือสิบบวกสี่ ง่ายไหมคะเลขหนึ่งอยู่ในหลักสิบนะคะมีค่าเท่ากับสิบเลขสี่อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับสี่นะคะไม่ใช่หนึ่งบวกสี่นะคะสิบสี่ไม่ใช่หนึ่งบวกสี่ สิบสี่เท่ากับสิบบวกสี่ค่ะ ต่อไปค่ะเขียนอยู่ในรูปกระจายของสิบเอ็ดค่ะสิบเอ็ดเขียนอยู่ในรูปกระจายได้คือสิบบวกหนึ่งเลขหนึ่งอยู่ในหลักสิบนะคะมีค่าเท่ากับสิบเลขหนึ่งตัวนี้อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับหนึ่งดังนั้นเขียนอยู่ในรูปกระจายของสิบเอ็ดก็คือสิบบวกหนึ่ง ข้อที่สามค่ะสิบเก้าเขียนอยู่ในรูปกระจายได้คือสิบบวกเก้า ข้อที่สี่ สิบเจ็ด สังเกตไหมคะว่าเราอ่านสิบเจ็ดเราไม่ได้อ่านหนึ่งเจ็ด สิบเจ็ดดังนั้นเขียนอยู่ในรูปกระจายก็คือสิบบวกเจ็ด สิบแปดข้อที่ห้าค่ะสิบแปดมีหนึ่งกับแปดใช่ไหมคะแต่ไม่ได้เขียนหนึ่งบวกแปดนะคะสิบแปดเราอ่านว่าสิบแปดเขียนอยู่ในรูปกระจายได้คือสิบบวกแปดค่ะ จำคำว่ารูปกระจายไว้นะคะเผื่อเจอในข้อสอบนะคะเด็กๆจะได้ทำได้นะคะข้อที่หกค่ะสิบหกเราอ่านว่าสิบ หกดังนั้นเขียนอยู่ในรูปกระจายก็คือสิบบวกหกค่ะเป็นการกระจายค่าประจำหลักของแต่ละหลักได้ดังนี้ข้อที่สามค่ะเติมตัวคำตอบที่หายไปอ่าคุณครูใส่มาให้เด็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะข้อที่หนึ่งค่ะสิบสาม เขียนอยู่ในรูปกระจายได้คือ สิบบวกสาม สิบสามคือสิบบวกสาม ข้อที่สองค่ะสิบสองคือ สิบบวกกับจำนวนที่หายไปคือสองเพราะสิบสองคือสิบบวกกับสอง สองคือหลักหน่วยนะคะดังนั้นหลักหน่วยที่หายไปคือเลขสองค่ะข้อที่สามค่ะเขียนอยู่ในรูปกระจายของยี่สิบ ยี่สิบเท่ากับยี่สิบบวกศูนย์ไม่ใช่สิบบวกศูนย์นะคะหรือว่าไม่ใช่สิบบวกสิบนะคะยี่สิบกระจายได้เป็นยี่สิบบวกศูนย์ค่ะเพราะเลขสองตัวนั้นค่าประจำหลักของเขาก็คือยี่สิบเลขศูนย์ตัวนั้นค่าประจำหลักก็คือศูนย์ ข้อสุดท้ายค่ะข้อที่สี่ข้อที่สี่ค่ะสิบห้า เติมจำนวนที่หายไปก็คือสิบบวกกับห้ากระจายได้เป็นสิบบวกกับห้าเลขห้านะคะอยู่ในหลักหน่วยเลขห้าหายไปค่ะ ข้อหนึ่งตอบ สิบบวกสามข้อสองตอบสิบบวกสอง ข้อสามตอบยี่สิบบวกศูนย์และข้อสี่ตอบสิบบวกห้าค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ คุณครูมีเฉลยให้ดูทั้งสองหน้าหน้าหกสิบห้าและหน้าหกสิบหกค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ